โอ้ยคำถามเนี่ยเหมือนลอนพุนเลยอ่ะแล้วก็กะว่าจะพอแล้วเดี๋ยวจะไปขึ้นจอต่อก็ต้องตอดอีกอ่ะว่าไอ้คำว่าดาวฤกษ์ คืออะไร คำคำนี้นะครับก็ต้องถ้าภาษานี้นะเป๊ะๆเลยต้องไปถามวิทยเยเพราะว่าผมตอบไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าถามว่าที่พิธีธรรมบอกว่าดาวขอเลิกขอเลิกเนี่ย ดาวขอเลิกกับดาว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 ไม่เลิก ถ้าดาวไม่เลิก ฝ่ายหนึ่งต้องโดนเทฝ่ายหนึ่งอ่ะเท นึกออกปะคนที่คนที่โดนเทอ่ะโอ้โหเจ็บช้ำน้ำใจมากแหละแต่คนที่เท ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยเอาล่ะกลับมาที่ดาวขอเลิก คำว่าดาวขอเลิกมันแปลว่าอะไรให้นึกถึงแจ่วฮ้อน แจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อมันจะมีปฏิกิริยาเร่งคือ ประแส อีตัวประแสตัวนี้ต้องเข้าใจนิยามมันก่อนว่าตัวของประแสตัวนี้มันคืออะไรครับ ไฟ ไม่ใช่เพลิง เห็นไหมครับเดี๋ยวนะขอโทษไฟไม่ใช่เพลิงไฟไม่ใช่เพลิงใช่ไฟไม่ใช่เพลิงแต่เพลิงน่ะคือไฟ ก็คืออะไรความร้อนนั่นแหละครับ ความร้อนน่ะคือ ไฟไม่ใช่ความร้อนความร้อนคือไฟใช่ไฟไม่ใช่ความร้อนความร้อนคือไฟถูกต้องเพราะฉะนั้นไอ้ดาวดาว ขอไม่เลิกนั่นหมายความว่ามันมีตัวประแส ปฏิกิริยาเร่งให้หม้อแจ่วฮ้อนเนี่ยครับของผสมเนี่ยมันเกิดอะไรครับเกิดการระส่ำระสายเป็นหม้อท่วมถชนึกออกไหมไม่ได้ไม่ได้อย่าตลกนะครับไม่ได้ตลกด้วยนะครับเป็นหม้อท่วมถชมีปฏิกิริยาเร่งให้เกิดการระเหิดระเหยได้ให้เกิดการ หายไปสูญสลายได้ แต่อีตัวดาวดาวอะไรครับดาวไม่เลิก ดาวไม่เลิกมันโดนเทเพราะมันอยากจะไม่เลิกมันมีแค่หม้อแจ่ว แต่มันไม่ฮ้อน เพราะมันไม่มีประแส มันไม่มีตัวปฏิกิริยาเร่งทำให้ตัวมันนะครับ เกิดความสมบูรณ์แบบในเชิงของ บูรณาการกันเนี่ยให้เกิดการผมจะใช้คำว่าควบแน่นก็ไม่มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ควบแน่นแต่มันเกิดการอะไรอ่ะของเมตาบอลิซึมน่ะ กระบวนการของวิทยเยอ่ะนึกออกไหมครับที่ว่าเมตาบอลิซึมน่ะทีนี้มันไม่ listen listen มันไม่ listen ครับมันเป็นบนทนก็คือบันทึกดีๆนี่เองพอเป็นบันทึกมันก็หนาเตอะเป็นตะกันกรนอนก้นไปต่อไม่ได้ก็เกิดการซึมเสาหรือไม่ก็ไบโพล่ามอะไรทำนองที่เป็นต้นก็ไปต่อเขาเรียก move off มันไม่ move on เห็นไหมครับฝากไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันคนที่ถามมาถือว่าเก่งมากนะครับฝากไว้ให้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิน้ำมันทั้งทางตรงและทางอ้อมโลก